สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ TheClip Car Review ทุกท่านครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong อยู่กับเจ้านี่ครับ All New GWM Tank 500 เมื่อก่อนนี้นะครับ GWM เนี่ยเขาจะมีแบรนด์ลูก ซึ่งชื่อว่า Wey ซึ่งเป็นคนละอันกับ Whey Protein นะคนละอันกันนะลูกนะ Wey เนี่ยเขาก็จะขายพวก SUV สไตล์ crossover บ้าง SUV สไตล์ลุยบ้าง แล้วภายใต้แบรนด์ของ Wey เนี่ยเขาก็มีการออกรุ่นแท้ง300 มา แต่ในปี 2021 ครับท่านผู้ชมแท้ง300 เนี่ย ขายดีไงเขาก็เลยแยกออกมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยคือคู่ไปกับเวเลย เวก็ไปโฟกัสการขายพวกรถ crossover ที่เป็นสไตล์คนเมืองรูปทรงโฉบเฉี่ยว ส่วนแท้งก็ไปโฟกัสที่การผลิตรถ SUV สไตล์บึกบึนหรูแบบลุย หรือว่าเอาแบบลุยเก๋ๆไปเลยก็ได้ แต่ว่าเป็นสไตล์ SUV ที่ไม่ใช่ crossover กึ่งเก๋งนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมในไทย เขาต้องให้เรียกว่าเป็น All New GWM Tank เป็นเรื่องทางกฎหมายการค้าครับ ที่ทำให้ในไทยเนี่ยจะต้องใช้ชื่อยี่ห้อว่า GWM นำหน้า เพราะฉะนั้นในไทยเนี่ยถ้าให้ถูกต้องเรียกว่า GWM Tank แล้วค่อยเป็นรุ่น 500 แต่ว่ายาวอ่ะ ผมก็ขี้เกียจผมขอเรียกว่าเป็น Tank 500 ไปเลยแล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรายังไม่ทราบราคานะครับว่ามันจะเท่าไหร่ วันนี้เราก็จะมาดูเจ้า Tank 500 นี้กันนะครับ มาดูกันที่ภายนอกก่อนเลยนะครับ Tank 500 เนี่ยจัดว่าเป็น SUV ขนาดใหญ่ ถ้าวัดกันตามมาตรฐานของบ้านเรา แต่ว่าถ้าเทียบกับทั้งโลกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นรถ SUV ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ คือในโลกนี้นะลูก Fortuner ถือว่าเป็นรถขนาดค่อนข้างกลางๆเท่านั้น ในอเมริกาเนี่ยเขายังมีรถอย่าง Chevy Suburban หรือ SUV ที่มีขนาดใหญ่โตมากกว่านี้ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแท้ง500 วัดตามมาตรฐานโลกก็คือขนาดกลางค่อนข้างใหญ่ แล้วมันใหญ่ขนาดไหน ผมก็ไม่สามารถเอา Fortuner มาจอดเทียบข้างตอนนี้ได้นะ แต่ผมเอางี้แล้วกัน ความยาวตัวถังไม่รวมยางอะไหล่ที่แขวนด้านท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.9 เมตร แต่ เพราะว่ามียางอะไหล่แขวนอยู่ด้านท้ายเนี่ยแหละทำให้ความยาวโดยรวมมันไปจบที่ประมาณ 5.07 เมตร แล้วก็ความกว้างตัวถังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.95 เมตร ความสูง 1.9 เมตร คือสูงกว่าตัวผมอีก ถ้าเทียบกับ Fortuner ในแต่ละมิติ สมมุติว่าผมเอาดาบเลเซอร์มาฟัน เอาไอ้ยางอะไหล่ ออกไปแล้วว่ากันที่ตัวรถเพียวๆเนี่ย ด้านความยาวความกว้างความสูงของรถนะครับ ก็จะมากกว่า Fortuner ด้านละประมาณ 7-8 เซนติเมตรก็คือ ประมาณเท่านี้ ในทุกด้านเลยทั้งกว้างทั้งยาวทั้งสูง เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่า Fortuner ใหญ่แล้ว ไอเนี่ยใหญ่กว่าอีก โครงสร้างตัวถังของ Tank 500 นั้นนะครับ เป็นแบบ Chassis on Frame ก็คือเป็นเฟรมหลักนะครับ เป็นกระดูกงู 2 อัน แล้วก็เอากระดองตัวถังเนี่ยครอบลงไป ซึ่งเป็น construction ในแบบเดียวกันกับพวกรถ SUV พื้นฐานกระบะทั้งหลาย โครงสร้างตัวถังแบบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากพวกรถอย่าง CRV ที่ใช้โครงสร้างตัวถังชิ้นเดียว ความต่างเนี่ยก็คือ Chassis on Frame เนี่ยมันทนงานหนัก ทนงานออฟโรด ทนแรงกระแทกมากกว่า ซ่อมบำรุงง่ายกว่า แต่ตัวถังที่เป็นชิ้นเดียวของ CRV ได้ในเรื่องน้ำหนักเบากว่า แล้วก็ความง่ายในการออกแบบตัวรถทำงานประสานช่วงล่างให้ขับได้คล่องแคล่วปราดเปรียว โอ้ แต่ว่าผมต้องบอกเรื่องหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าตัวถังมันจะเป็นแบบ Chassis on Frame แต่ Tank 500 เป็นรถช่วงล่างอิสระ 4 ล้อนะครับ ด้านหลังเป็นช่วงล่าง multi-link นะ multi-link นะบอกไว้ก่อน แต่เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันต่อดีกว่านะครับ ด้านหน้ารถนะครับ มันจะให้อารมณ์ผสมผสมกันระหว่างเอเชีย ก็คือจีนนั่นแหละ แล้วก็บวกกับกลิ่นอายของความเป็นอเมริกันหน่อยๆ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มาก แรงบันดาลใจในการออกแบบกระจังหน้านั้นนะครับ ได้มาจากโล่ของทหารนะ เป็นโล่ shield ผมเข้าไปในเว็บไซต์ของแท้งนะครับ ในประเทศจีน เรากดไปดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เขาไว้คำอธิบายกระจังหน้านี้ไว้ว่า เป็นดีไซน์ที่แสดงออกถึงความเกรียงไกรที่จะทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นนั้น เห็นแล้วไม่รู้ลืม เป็น unforgettable memories ก็ถ้าคันขนาดนี้แล้วมึงชนตูดกูก็จำชื่อมึงไม่ลืมเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเป็น LED ทั้งหมดนะครับเขาใช้ชื่อว่า LED Vision ทั้งไฟใหญ่ ไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Running Light ทั้งหมด LED ทั้งชุด ส่วนด้านข้างของรถเนี่ย ผมว่าให้อารมณ์ที่คล้ายๆกันกับ Toyota Land Cruiser VX 100 VX 200 VX 300 เฮ้ย ลองไปเทียบดูได้เกือบเหมือนเลย ล้ออลลอยที่อยู่ในแทง500 นี่นะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้ว เท่า Fortuner ตัว Legender กับ GR Sport แม้แต่ขนาดยางก็เท่ากัน 265 Series 50 แล้วก็ใส่กับล้อขอบ 20 ยางที่ให้มานะครับในรถคันนี้นะเวอร์ชั่นผลิตจริงต้องไปดูกันอีกทีนะ ยางนี้เป็น Continental Cross Contact ครับผม Fortuner กับ Tank 500 ใช้ล้อขนาดเดียวกัน ล้อนี้ไปอยู่ใน Fortuner Fortuner เวลาจอดอยู่คันเดียวอะดูรถเล็กไปเลย แต่พอมาอยู่ใน Tank Tank จอดอยู่คันเดียวแท้งดูใหญ่มาก นี่แหละครับคืออัตราส่วนระหว่างขนาดตัวรถกับขนาดล้อที่นักออกแบบเขาเอามาเล่นกัน ว่าจะทำให้รถคันนั้นดูเล็ก หรืออยากทำให้รถคันนั้นดูใหญ่ เวลามันจอดอยู่เดี่ยวๆด้านข้างตรงนี้ไม่มีอะไรนะ แถบกันกระแทกอะไรไม่มี เวลาเปิดประตู แล้วมีรถจอดอยู่ข้างๆ รบกวนระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าประตูไอ้แท้งเนี่ยหนักนะ แล้วเวลามันดีดอะเวลามันจะเข้ากระเป๋าเนี่ย มันจะมีจังหวะที่มันจะดีดแรงอยู่ ซึ่งรถอะไรมันก็มีทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่ารถคันนี้คันมันใหญ่ เอ้ย มีอะไรงอกออกมาด้วยวะ อ๋อ เฮ้ยคุณผู้ชมมีบันไดข้างด้วย บันไดข้างพับเก็บได้ อันนี้ก็สะดวกดี ผมว่าเป็นในเรื่องของ การพับเก็บเพื่อให้รถมีอากาศพลศาสตร์ที่ดี แล้วก็ลดโอกาสที่บันไดเนี่ยมันจะไปครูดกับฟุตบาทครูดกับนู่นครูดกับนี่โดยไม่จำเป็น พอไม่ใช้ก็พับเก็บซะ พอจะใช้ค่อยกางออกมา อย่าเสียแล้วกันนะมึงนะ มาดูที่ด้านท้ายกันต่อเลยนะครับ การที่เขาเอายางอะไหล่มาไว้ข้างท้ายแบบนี้ มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีเท่ไง ถ้าคุณจำรถออฟโรด SUV จากยุค 90 ได้สมัยนั้น Land Cruiser VX 80 Pajero Shogun นะ Jeep Cherokee เนี่ยเขาจะชอบเอายางอะไหล่มาแขวนไว้ข้างท้ายอะแต่ มันก็จะมีข้อเสียตามมาเหมือนกันนะครับ ข้อแรกเลยก็คือกล้อง แทนที่จะติดกับ body อะต้องเดินสายแล้วเอากล้องมาติดอยู่ตรง กล่องเก็บยางอะไหล่ข้างท้ายนี่นะครับ ข้อต่อมาก็คือเมื่อคุณเอายางอะไหล่ไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยการที่จะให้ฝาท้ายสวิงเปิดไปข้างบนแบบนี้ ยากละไม่รู้ต้องใช้โช้คเบอร์ไหนถึงจะเอาน้ำหนักไอ้นี้อยู่ คุณก็จะได้ฝาท้ายแบบ สวิงเปิดด้านข้าง เอ้าซึ่งมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ เพราะว่า รถมึงสูงเกือบ 2 เมตรนะครับ ถ้าใช้ฝาท้ายสวิงเปิดเนี่ย แล้วสมมุติว่าไม่มีระบบไฟฟ้ามาให้อะผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ชอบขับรถใหญ่บางทีอาจจะแบบเอื้อมไม่ถึงอะพอเป็นด้านข้างปุ๊บ ความสูงขนาดไหนก็เปิดได้นะครับ กดปุ่มสีดำตรงมือจับนี้นะครับ เอานิ้วโป้งกดเข้าไปปุ๊บ ฝาท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แบบไฟฟ้าแต่ ถ้าคุณปิดไม่สนิทปุ๊บ มีระบบดูดให้นะเว้ย อ่ะก็ยังดีมีดูดฝาท้ายดูดให้อะ แต่ว่าประตูบานอื่นเนี่ยไม่ได้ดูดนะ โหนี่ เฮ้ยภายในเป็นสี เบจกับน้ำเงินนะ ยิ่งฝาท้ายนี่เป็นสีน้ำเงินแบบโคตรน้ำเงินแบบ ไม่เคยเห็นน้ำเงินแบบนี้ในรถมานานแล้วนะ ชอบดูแก่ดี ด้านท้ายเนี่ยถ้าเอาเบาะแถว3ขึ้นเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย2 คืบไม่ถึงด้วยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเบาะแถว 3 เนี่ยคุณสามารถพับลงได้ เพราะว่ามันจะมีสวิตช์อยู่ที่ด้านท้ายรถ แล้วก็มีสวิตช์อยู่ที่แถวๆประมาณแถว 2 นะครับ ด้านท้ายรถคือตรงนี้นะครับ มีสวิตช์สำหรับ ตั้งเบาะแล้วก็ล้มเบาะสำหรับด้านซ้ายและด้านขวา เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ มีเสียงเหล็กแกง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 นิดนึง ปืด ลงไปเนียนๆสวิตช์ตัวนี้เนี่ยจะมีเฉพาะด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยจะเป็นปลั๊ก 220 โวลต์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาด้านขวาลงด้วยเลยดีกว่า อ่ะไป มีเสียงอะไรแก๊ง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 เบาๆนะครับ พื้นที่ด้านท้ายตอนนี้ใส่กระเป๋าเดินทางขนาดควายๆได้สบายมากเลยนะครับ จุได้เยอะเลย แล้วก็วิธีการพับเก็บเนี่ยก็ สะดวกกว่า Fortuner แหละ ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับพับเบาะแถว 3 ซึ่ง ถ้าคุณเปิดประตูบานขวาหลังเนี่ยก็จะสามารถเอื้อมจากตรงนั้นเลยก็ได้ไม่ต้องมาท้ายรถ แต่ว่า ถ้าเป็นด้านซ้ายเนี่ย รู้สึกไม่มีนะครับ เครื่องยนต์ของ GWM Tank 500 นี่ครับเป็นแบบ GW 4N20 ขนาด 2.0 ลิตร แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วทำงานในแบบระบบไฮบริดนะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ยไม่มีการแจ้งตัวเลขแยกระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์นะครับ แต่ว่าทาง Great Wall Motors เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ที่ 350 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 616 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะนะครับ แล้วก็ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์หน้าตาของเครื่องยนต์เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแกะออกแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมลอง insert ภาพให้ดูแล้วกันว่า มันก็จะรุงรังแบบนี้แหละจ้า ส่วนระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เท่าที่ผมค้นข้อมูลจากเมืองนอกมาเพราะเมืองไทยไม่บอกไง แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยความจุไฟอยู่ที่ 1.7 กิโลวัตต์ hour ซึ่งก็เล็กกว่านิสสันคิกส์อีกนะครับ แต่ว่าก็เป็นรถไฮบริดอะก็หยวนๆให้เขาหน่อยละกันนะ ในเมืองนอกเนี่ยก็จะมีขุมพลัง 3.0 ลิตร V6 Turbo ประมาณ 350 แรงม้า แล้วก็มี 2.0 Turbo Plug-in 400 กว่าม้าให้อีกนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเอาตัวไฮบริดธรรมดามาชิมลางก่อนละกัน ลองมาดูข้างในกันบ้างนะครับ เราได้กุญแจมา กดสตาร์ท อามิตาพุทธโอ้โหจะสตาร์ทอลังอะไรขนาดนั้นอ่ะข้อต่อมาเปิดหลังคา panoramic นะฮะ มึงไม่ one touch เหรอวะ ต้องกดอันซ้ายนะฮะมันถึงจะเปิด หลังคา panoramic ไปแบบยาวๆเพื่อความโปร่งซะหน่อย โอ้โหตำแหน่งที่นั่งขับนี่ สบาย เบาะนุ่มสบายจริงเฮ้ยทำเบาะมาอย่างสวยหุ้มหนัง Nappa ผิว เบาะโคตรเนียนเลยความสบายได้แล้วก็หมอนรองศีรษะเนี่ยนุ่มมากที่สำคัญก็คือหมอนรองศีรษะเนี่ย ปรับได้ทั้งสูงต่ำแล้วก็ ดันกระบาลเยอะดันกระบาลน้อยได้หมด เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ ด้านคนขับเนี่ยจะสามารถปรับแยกช่วงน่องยก ขึ้นลงแล้วก็ยกขึ้นทั้งตัวได้แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งคนขับเนี่ยจะได้แค่ยกขึ้นลงแต่ว่ายกน่องแบบนี้ไม่ได้นะครับเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยจะมีระบบบันทึกความจำนะครับมันเป็นฟังก์ชันอยู่ในจอกลางนะครับต้องไปทำที่จอกลางเหมือนกับของ Ora Good Cat นะครับนอกจากนี้แล้วที่ตัวเบาะเนี่ยยังมีระบบนวดด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับเพราะว่าเวลาไม่พอระบบเครื่องเสียงใน GWM Tank 500 นี้นะครับผมจะเป็นเครื่องเสียงแบบ 12 ลำโพงมี Amplifier แยกมานะครับและใช้ลำโพงของ Infinity นะครับผมนอกจากเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับพวงมาลัยก็ปรับ4ทิศได้ด้วยไฟฟ้าอ้าวนี่ เต็มขั้นเต็มพิกัดแม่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 เว้ยหัวเกียร์อ่ะบ้านเรานี้หัวเกียร์เป็นแบบหัวเกียร์ไฟฟ้าธรรมดานะครับถ้าเป็นของสเปคนอกนะของจีนนะ แม่งหัวเกียร์คริสตัลโคตรสวย รถคันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยจอนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยมี เบ้าสำหรับ Head Up Display มาให้แล้วก็มีหน้าปัดขนาด 12.3 นิ้ว มีจอกลางขนาดใหญ่ 14.6 นิ้ว โหใหญ่กว่านี้เทสลาแล้วมึงเอ้ย การตกแต่งภายในผมบอกเลยว่าคุณต้องมาดูตัวจริงว่ะ แน่นอนว่าการเก็บงานในจุดต่างๆนั้นอาจจะยังไม่ถึงขนาดรถหรูราคาหลายล้านแต่ว่าในเรื่องของวัสดุ ในเรื่องของการออกแบบเนี่ย ภาพรวมของมันทำให้มันดูออกมาแล้วเนี่ยผมพูดได้เลยว่าราคาของผมให้ราคาของดีไซน์ภายในเนี่ย 3-4 ล้านบาทสบายๆเลยนะครับ 3-4 ล้านบาทสบายๆเลย การตกแต่งด้วยลายไม้ด้าน หรือการตกแต่งในรุ่น 500 Ultra ซึ่งเป็นรุ่นท็อปมันจะมีรุ่น Ultra กับรุ่น Pro ที่เป็นตัวรอง คันนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นรุ่น Ultra แล้วก็กูก็ไม่รู้ว่าไอ้ดาวที่มันกระพริบกระพริบตรงนี้นี่คือมันเป็นเอฟเฟกของมันหรือมันเป็น defect นะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นจังหวะแปลกๆ แผงหน้าปัดขนาด 12.3 นิ้วนะครับรูปแบบ layout น่าจะต้องไปทำที่จอกลางแหละเพราะว่าที่พวงมาลัยเนี่ยมัน เหมือนกับมันไม่มีอะไรให้กดเลยนะเพราะว่า ก้านพวงมาลัยตรงนี้พอกดไปปุ๊บมันก็ไป react ที่จอกลาง แบบนี้ครับ พวงมาลัยสวยนะ ตกแต่งมาอันเนี้ยดูชิ้นเนี้ยดูดีมากเลย ตรงคอนโซลกลางเนี่ยยังมีปุ่มอยู่ ผมชอบรถในเครือ Great Wall กับ BYD อย่างหนึ่งก็คือว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นต้องอยู่บนจอหมด มันยังพอมีสวิตช์เหลือเอาไว้ให้เราเปิดปิดแอร์อะไรได้บ้างนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยก็มีนาฬิกาเป็นนาฬิกาควอตซ์ซึ่ง จอกลาง มีฟังก์ชัน เหล่านี้นะครับ เปิด Wireless Charging Head Up Display เปิดตรงนี้นี่ เปิดปุ๊บก็มันก็จะมี Head Up Display โผล่มาตรงนั้น แต่ว่าคุณจะมองเห็นยากหน่อยนะครับ มันเล็กๆมากเลยอยู่ตรงแถวตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากดปุ่มดู กล้องปุ๊บ มีกล้องรอบคันให้ มี 3D view ไหม กดปึ้ง ดู โอ้โหเว้ย ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ แล้วในสตูดิโอแบบนี้ความชัดระดับนี้ก็ถือว่าโอเค สอบผ่านนะครับ มี Intelligent Parking นะ ก็คือมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ ส่วนในเรื่องของการขับขี่ นะครับ มี Drive Mode Memory มีพวก Stability Assist นะครับ ระบบเตือนต่างๆ เนี่ย จะอยู่ในเมนูตรงนี้ น้ำหนักพวงมาลัย น้ำหนักพวงมาลัย ปรับได้3ระดับ Light Comfort Sport นะครับ ระบบ Smart Drive อันนี้ก็จะเป็นพวกระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มีให้นะครับ ระบบเตือนก่อนชนด้านหน้ามีให้ แล้วก็มีระบบ RCTA ระบบประคองรถให้อยู่ในเลน ก็ควรจะให้มาประมาณนี้แหละ เพราะว่าขนาด Haval H6 ก็ยังมีเลยในบางระบบนี้นะครับ ส่วนตรงคอนโซลกลางเนี่ย อันนี้ก็ เนี่ยผมชอบ balance ระหว่างการมีปุ่มกับการใช้จอ ถือว่าทำได้ดี แล้วก็ การที่จอภาพเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เนี่ยทำให้สามารถออกแบบขนาดปุ่มบนจอได้ใหญ่ขึ้นด้วย มันใช้งานได้สบายกว่าพวก Haval มากเลย มีปุ่ม Diff Lock นะครับ รถคันนี้เนี่ยจะมี Electronic Diff Lock ล็อกเฟืองได้ทั้งหน้าและหลัง มีปุ่ม 4L นะครับ แล้วก็ ปุ่มสำหรับปรับโหมดต่างๆ ตรงนี้ งานโดยรวมออกมาเนี่ยถือว่าดูเข้าท่าเลยแหละ เสียดายว่าเวลาหมดซะก่อนไม่งั้น เราก็จะเจาะภายในมาให้กันเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรื่องความสวยงามภายใน เรื่องความนั่งสบายเนี่ยผมถือว่าสอบผ่าน รอดูเรื่องการขับขี่และราคากันดีกว่านะครับ เบาะแถว 2 นะครับอ่ะลองเลื่อนดู เลื่อนได้ประมาณนี้ ถ้าคุณอยากจะใจดีกับคนนั่งแถว 3 แต่เราเป็นคนใจทรามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ช่างแม่งมันนะ เบาะหลังแถวนี้เลื่อนได้ ปรับเอนได้นะครับ 1 อ่ะ 2 3 4 มันไม่ค่อยเด้งสู้เท่าไหร่นะคือเบาะมันอาจจะไม่หนุ่มแน่นแล้วเบาะมันอาจจะแก่แล้วมันเลยไม่ค่อยเด้งเราลองปรับไว้กลางๆประมาณนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูนะครับเบาะนั่งข้างหน้าเนี่ยผมปรับไว้ให้เท่ากับ เบาะนั่งคนขับที่ผมนั่งเมื่อกี้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ข้างหน้านี่คือไอ้อ้วนนั่ง มันก็จะมี legroom เหลือประมาณนี้ซึ่งโอเคแหละ แต่ถ้าไม่ชอบกดสวิตช์เลื่อนไป นะแล้วก็เบียดเบียนคนนั่งหน้าไปเรื่อย จนได้ legroom ที่เราต้องการ ที่วางแขน มีให้ที่วางแก้วมี โอ้ สบายสบายผ่อนคลายและที่สำคัญก็คือตัวเบาะรองนั่งเนี่ย ยาวนะ ยาวแบบ รองเกือบถึงข้างใต้ข้อพับขาผมเลยอะ่ะมีช่องแอร์ให้ช่องแอร์มี เป่าระนาบไข่แล้วก็มีเป่าหน้าอยู่ตรงนี้ ใช้ได้ใช้ได้บรรยากาศก็โปร่งดีระดับหนึ่ง หลังคา panoramic เนี่ยช่องมันยาวแต่มันไม่กว้างมากนักแต่ก็ยังช่วย ในเรื่องความปลอดโปร่งเวลานั่งได้อยู่ผมว่าทางจีนอะเริ่มดีไซน์รถและ packaging มาได้ถูกทางมากขึ้นแล้วในช่วง 15 ปีที่ผ่านมามัน เจริญขึ้นเยอะพัฒนาไปเยอะในด้านนี้ ครับและนี่ก็คือ GWM Tank 500 นะวันนี้เราพรีวิวกันแบบเซิร์ฟๆนะแต่ว่า รอขับจริงๆคันนี้อยากลองดูว่าเวลาวิ่งออกถนนจริงๆจะเป็นอย่างไร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากลองมากก็คือ ระบบช่วยในการกลับรถ คือมันไม่ได้กลับรถให้เรานะเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าแทง500เนี่ย เขามีรัศมีวงเลี้ยวเคลมไว้ประมาณ 5.6 เมตรเท่านั้น 5.6 เมตรและกลเม็ดส่วนหนึ่งของเขาที่ทำได้ก็คือว่าเวลารถเนี่ยมันตรวจจับได้ว่าเราเลี้ยวพวงมาลัยแบบสุดๆอะ เลี้ยวไปทางไหนปุ๊บมันก็จะสั่งเบรกล้อหลังวงในโค้งอะจับล้อนั้นไว้ เหมือนก็เป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างที่ช่วยทำให้รถมันเลี้ยวได้แคบขึ้นเพราะว่ามันไปออกแรงงัดกับล้อหลังเฮ้ยอันเนี้ยน่าลองน่าสน รวมถึงขุมพลัง350แรงม้าที่ทำงานคู่กับเกียร์9จังหวะนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องไปลองว่าบนถนนจริงเนี่ยจะไวไหมอัตราเร่งเป็นอย่างไรช่วงล่างจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คือ ถ้าพูดเรื่องความหรูกับเรื่องรูปลักษณ์เนี่ยอันนี้ผมให้สอบผ่านภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้ถือว่ามีจุดเด่นอะไรมากนักนะครับแต่ว่าภายในผมยอมรับว่าทำมาได้สวยจริงดูดีจริงแล้วก็มีทั้งความหรูหราสะอาดตาบวกกับเทคโนโลยีแต่ เมื่อรวมทุกอย่างรวมเรื่องการขับขี่และที่สำคัญก็คือเรื่องราคาที่เราต้องดูกันว่าราคาของเจ้าแทง500เนี่ยเขาจะไปจบที่เท่าไหร่ เบื้องต้นสิ่งที่ผมได้สัมผัสกับรถคันนี้นั้นถ้าหากว่าให้ผมตีราคานะ สมมติว่าออกมา 2 ล้านต้น อันนี้ผมถือว่า โอ้โห ให้โคตรเยอะสำหรับราคานี้ แต่ถ้าเกิดออกมาแล้วเกิน 3 ล้านนะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่ายอดขายก็ไม่น่าจะเดินดีเท่าไหร่ แล้วคุณผู้ชมล่ะ เท่าที่เห็นมาเนี่ย คุณคิดว่าเป็นคุณ คุณจะให้เท่าไหร่ครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาดูนะครับผม วันนี้ผม Pan Paitoonpong ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าเมื่อเรามีเหยื่อรายใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ